สวัสดีค่ะ วันนี้อิงอรุณแคคตัสนะคะ พามาพบกับอิชินอปซิสนะคะไม้ เมล็ดฟอร์มกออันนี้นะคะ ไม้เมล็ดนะคะกอใหญ่ๆแน่นๆกันเลยค่ะสวยๆนะคะ อิงอรุณของเรา ตามมาด้วยกอนี้ก็ดอกสีขาวอีกเช่นเดียวกันดอกดกมาก ดอกตลอดเลย นะคะ อันนี้ก็เป็นสีชมพู มีไม้เมล็ดเช่นเดียวกันนะคะอันนี้ก็สีขาวอีกแล้วค่ะ สีขาวจะเยอะมาก แต่ว่าสวย อันนี้นี่เด่นๆกันเลยนะคะ อันนี้ดอกกลีบดอกจะเป็นแบบ นี่ มีข้างล่างกลีบกลับนะคะ นี่ดูนะคะ แล้วก็ ตรงกลางนี่อย่างนี้นี่นะคะ เป็นศิลปะนะคะ แต่ละดอกเราจะไม่เหมือนกันเลยทีเดียวนะคะมาดู ตามมาด้วยนี่ ด่าง อิชินอปด่างฟอร์มกอนี่นะคะ อันนี้เป็นไม้ชำนอนะคะ ไม้ชำนอ นี่นะคะ สวยๆกันเลยทีเดียวเนี่ยอิชินอปด่าง นี่ค่ะลายด่างอันนี้ก็ จะเป็นกลีบดอกไม่เหมือนกันนะคะ นี่ กอใหญ่ๆนี่ดอกสวยๆนะคะ ดูกลีบดอกของน้องนะคะมันจะเป็นแบบ เป็นแหลมๆเป็นเหมือนขนนกเนี่ยค่ะเนี่ย สวยมากๆเลย อันนี้ก็เหมือนกันนะคะนี่อันนี้เป็นชินอฟฟอร์มกอนี่ไม้เมล็ดเนี่ยสีขาวๆไม้เมล็ดเรา นะคะนี่อันนี้น้องด่างจะเป็นสีแบบ กลีบดอกจะเป็นเหมือนขนนก นะคะอันนี้สีชมพูหวานๆเหมือนดอกบัวนะคะ ก็เหมือนกันนะ สีขาวนี่กอนี้นะคะ สวยมากๆ อันนี้ก็จะเป็นน้องด่างอีกเหมือนกันนะคะอันนี้เป็น ดอกสี ขาว กลีบขนนก อันนี้ก็เป็นฟอร์มกอเช่นเดียวกันนะคะ ดอกสีขาว เหมือนกันเนี่ยน้องด่าง จะ กลีบดอกสวยมากค่ะ หอมด้วยนะคะการันตีได้จากน้องผึ้งมาแต่เช้าน้องผึ้งทำงานแต่เช้าเลยนะคะ นี่ค่ะสนใจนะคะมาทักถามมาได้ใน Facebook ชื่อเฟื่องฟ้าดวงอาเป็นภาษาไทยเท่านั้นนะคะ ภาษาไทยเท่านั้น ถ้าใครมาเที่ยวที่ตลาดโรงเกลือก็แวะมาได้นะคะ ที่ หมู่บ้านเปรมกมลหมู่ที่ 6 ตำบลเมืองไผ่อำเภออรัญประเทศจังหวัดสระแก้วนะคะ เปิดทุกวันค่ะ สวนเปิดทุกวัน คุณแม่ค้าคุณแม่ใจดีค่ะ นะคะ มาได้เลยนะคะ ราคาไม่แรงหรอกนะคะ มา สวยๆ หรือใครที่เห็นในYouTube นะคะ ในช่องของเรานะคะ แอดก็ จะ ตอบให้นะคะ ว่าต้นไหนยังไงทักมาได้นะคะ มี หลาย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 แบบนู้นตรงนู้นนะคะตรงนู้นก็จะเป็น ไม้เมล็ดเนี่ยนะคะสีออก ส้มๆอ่อนๆหวานๆนะคะแล้วก็มีชินโชวะ ดอกชินนะคะอันนั้นเป็นไม้ชำเนาะ นะคะกลับมาดูนะคะดูนะคะความสวยของน้อง นี่ นี่นะคะ ให้เห็นกันเลยผ่านมานะคะ แล้วก็นี่นะคะไม่ได้มีแต่อิชินอฟนะคะไม่ได้มี